สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราทีมเบ็ดคำกำเดียวนะครับนี่ออกมา test เหยื่อ
มารวม
กบเตวดาทรงใหม่ของแม็กวงป่านะครับ
ที่เบิกเอา
เจ้าคางคกนะครับ
นะครับ
ครับ test โดยน้องเต้นะครับ
อันนี้ก็ลองไปฟัง
เต้ไม้พังนะครับ
นะครับโครงการ
ครับดู action กันนะครับ
เสนอมานี่นะครับเนาะ ก็จะมีตั้งรับเหมืองในบาท ลำเหมืองในบาทนะครับเนาะยาวประมาณ500 เมตรนะครับอันนี้จะต้องเอาช่างมาวัดกันนะครับเนาะอันนี้เป็นวัดประมาณ500 เมตร แล้วก็รับเหมืองเสือ เหมืองกลางนะครับอันนี้ก็แอม500 เมตร
ครับดังนะครับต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 ับนะครับ
ก็เหมืองเสือลงน้ำไหลอ่อนนะครับ1,000 เมตร อันนี้1,000 เมตรใน1 กิโลนะครับเนาะ แล้วก็เหมืองตอนะครับหรือว่าเหมือง ข้างสวนหิมเบียงนะครับ
ครับ
ตอนนี้เปิดเสนอ
อีกไม้หนึ่งนะครับ
4 อันนะครับเนาะ เพราะว่าไผที่จะ ต้องการนะครับก็ ลอกลำเหมืองด้านเอวกาได้ด้านนี้นะครับเพื่อ ในช่วงฤดู
ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกบเทวดานะครับ
เชิญเสนอ
ครับฝากด้วยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ
มาก่อน
100 กว่าๆเองนะครับ
เรื่องสตุ้งสตางค์นี่ก็
ครับ
เป็นงบ
สับหน้านะครับ
โดยทางเทศบาลนะครับ จะลงมา
มีเสียงด้วยนะครับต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 ับนะครับครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับขอบคุณครับ